สวัสดีค่ะ Salut วันนี้เรามาฝึกการแต่งประโยคโดยใช้กริยา aller นะคะ aller แปลว่าไปค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาผันกริยาตามประธานกันก่อนค่ะ Je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont กริยา aller แปลว่าไป ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะตามด้วยบุพบทหรือ preposition à ที่แปลว่าที่นะคะ aller à ไปที่ไหนจุดๆๆตามด้วยคำนามที่เป็นสถานที่ได้เลยค่ะ ซึ่งคำนามที่เป็นสถานที่นะคะ ครูกี้ก็จะ ยกตัวอย่างให้ เช่น ธนาคาร la banque สวนสาธารณะ le jardin public โรงพยาบาล l'hôpital หรือจะเป็นชื่อถนนก็ได้นะคะ เช่น les Champs-Élysées คือถนนชองเซลิเซ่ที่ปารีสนะคะ ทีนี้ลองมาแต่งประโยคกันดูค่ะ สมมุติเราจะแต่งประโยคบอกว่า ฉันไปที่ธนาคาร เราก็จะแต่งประโยคได้ว่า Je vais à la banque ฉันไปธนาคาร ทีนี้สมมติว่าเราอยากจะแต่งประโยคให้ยาวขึ้นกว่าเดิมนะคะว่าไปธนาคารเพื่อไปฝากเงิน ก็ให้ตามประโยคด้วยคำว่า pour ที่แปลว่าเพื่อนะคะ แล้วก็ฝากเงิน ฝากเงินเราจะใช้กริยา déposer เงินคือ de l'argent เสร็จแล้วเรามารวมประโยคกันค่ะ เป็น ฉันไปธนาคารเพื่อไปฝากเงิน Je vais à la banque pour déposer de l'argent ตัวอย่างประโยคที่2นะคะ สมมุติเราจะพูดว่า ฉันไปสวนสาธารณะเพื่อไปเดินเล่น ฉันไปสวนสาธารณะ Je vais à le jardin public ทีนี้ทุกคนเห็นไหมคะว่าเราเจออะไร เราเจอ à ตามด้วย le ตามหลักไวยากรณ์ฝรั่งเศสแล้วเนี่ย à กับ le จะอยู่ติดกันแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องรวมกันเป็น au ดังนั้นประโยคนี้ถ้าจะพูดให้ถูกต้องนะคะ เราก็จะต้องพูดว่า Je vais au jardin public ทีนี้ต่อประโยคให้ยาวขึ้นเพื่อไปเดินเล่น pour เดินเล่น se promener ก็จะเป็น pour me promener นะคะ ฉันไปสวนสาธารณะเพื่อไปเดินเล่น Je vais au jardin public pour me promener ประโยคที่ 3 ค่ะ สมมุติจะบอกว่าเขาไปโรงพยาบาล เพราะว่าเขาไม่สบาย เขาไปโรงพยาบาล Il va à l'hôpital เพราะว่า Parce que เขาไม่สบาย ไม่สบายภาษาฝรั่งเศสนะคะ ใช้ adjectif malade adjectif ใช้คู่กับกริยา être นะคะ ดังนั้นประโยคนี้ก็จะแต่งได้ว่า Il va à l'hôpital parce qu'il est malade ประโยคสุดท้ายนะคะ สมมติจะบอกว่า หล่อนไปถนนชองเซลิเซ่เพื่อไปช้อปปิ้งซื้อของ เราก็จะแต่งประโยคได้ว่า Elle va à les Champs-Élysées ทีนี้เห็นอะไรไหมคะ เห็น à บวกกับ les ตามหลักไวยากรณ์แล้วเนี่ย à กับ les จะอยู่ติดกันไม่ได้นะคะ เราจะต้องรวมกันเป็น O แบบนี้ค่ะ R U X แบบนี้นะ ดังนั้นประโยคนี้ก็ต้องพูดใหม่ว่าเป็น Je vais aux Champs-Élysées เพื่อไปช้อปปิ้ง pour faire du shopping แต่งประโยคภาษาฝรั่งเศสไม่ยากนะคะ ขอแค่เราต้องผันกริยาให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็รู้ว่าโครงสร้างประโยคนี้เนี่ยกริยาจะต้องตามด้วยคำนามเลย หรือว่าจะต้องใช้ preposition หรือบุพบทตามมาก่อนนะคะ แล้วค่อยตามด้วยคำนามนะคะ อย่าลืมกลับมาอัปเดตคำศัพท์สำนวนภาษาฝรั่งเศสใหม่ๆ ได้กับครูกี้ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปละค่ะ Au revoir.